สวัสดีครับวันนี้มาประกอบเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะกันนะครับ นี่ก็ได้สั่งตัวใหม่มา อ่ะเดี๋ยวเราเปิดดูกันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นก้านมัน มิสุต้าหรือเปล่าครับ มามาแล้วครับ ก้าน หัวนะครับ แข็งแรงทนทานครับ ก็นำก้านออกมา เตรียมไว้เรียบร้อยทางนี้ก็จะเป็นคลัตช์นะครับจานคลัตช์ มาพร้อมแล้ว ในกล่องอันนี้ก็มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ คู่มือ ครับ อ่านไม่ออกเนาะ ที่จับครับ นี่จะเป็นถังน้ำมัน แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ สีจังหวะ สวยๆงามๆ ไม่ต้องห่วงครับสินค้าเรา มาจากญี่ปุ่นหรือไม่ก็มาจากจีนครับ กำลังโด่งดังครับ สินค้ามาจากต่างประเทศนี่ สี่จังหวะ ครับ อ่านไม่ออกนะครับ ตัวมิสุ ครับมา นี้ก็ใส่สายมาให้พร้อมเลยนี่ก็จะเป็น ใบกันนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือ สาย แล้วก็ใบตัดแบบ นะใบตัดแบบ สองข้างเนาะ มาดูกันครับว่าเครื่องมือเขาให้อะไรมาบ้างนะ ก็คงจะมี ประแจนะครับ หกเหลี่ยมอันนี้ก็ไว้ถอดหัวเทียนครับบล็อกหัวเทียนกับไขควง หกเหลี่ยมสองขนาดนะครับ ประแจปากตายแล้วก็มีน็อตน็อตมีสองชุดครับชุดมีแหวนกับไม่มีแหวนนะ ชุดมีแหวนนะครับชุดไม่มีแหวนนี่ก็ อาจจะไว้ขันกัน นะ กัน หญ้านะครับอันนี้ชุดมีแหวนก็จะมาขันใส่ตรงนี้นะครับนี่ ประกอบกันเข้าแบบนี้นะครับ นะใส่เข้าไป ครับ ก็จะมีรูน็อตนะครับหกเหลี่ยม ก็สังเกตนะครับให้ด้านนี้เอาขึ้นนะครับ ที่จับ ก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมเข้าไปนะครับ ใส่ไปสี่ตัวขันเบาๆมือไปก่อนนะครับ พอเข้าร่องแล้วก็ค่อยอัดแน่นอีกทีหนึ่ง ก็ใช้ประแจตัวใหญ่ครับประแจหกเหลี่ยมตัวใหญ่ ใครที่ใช้รุ่นนี้ก็ประกอบตามได้เลยครับรุ่นนี้นะครับ เรียบร้อยครับต่อไปก็ ใส่ มือจับนะครับ ก็ต้องคลาย น็อตหกเหลี่ยม ตัวนี้ก่อนนะครับ มีสี่ตัวคลายออกหลวมๆก่อนใช้หกเหลี่ยมเล็กนะครับประแจหกเหลี่ยมเล็ก คลายออกทั้งสี่ตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตามถนัดเลยนะครับบางคนถนัดซ้ายถนัดขวา อันนี้ผมถนัดขวาใส่ฝั่งนี้เป็นแบบจับธรรมดา ต่อไปก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีคันเร่งนะครับและสวิตช์ปิดเปิด คันเร่งจะอยู่ฝั่งนี้ นี่คนถนัดขวานะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ ต่อไปก็ ฝากัน กันหญ้ากันหินกันทราย กันกระเด็น นี่ก็มีมาให้นะครับ กับจับแล้วก็หกเหลี่ยม น็อตหกเหลี่ยม สองตัวนะครับ ก็วางบริเวณที่ ไม่กระจายมากนะครับก็แคบๆหน่อยก็ได้ แต่ไม่ควรจะจะใกล้ใบเกินไป โอเคครับแล้วก็ใส่น็อต อัดเข้าไปนะครับ หกเหลี่ยมอัดเข้าไป